สวัสดีครับ อีสาน เถื่อนครับผม อันนี้คือ มหาวิทยาลัยนครพนมครับผม คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธาครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบมอร์ต้าครับ มอร์ตาร์คือ มอร์ตาร์คืออะไรครับ
อ๋อส่วนผสมเอ่อปูน
อืม
ทรายน้ำครับผม
อ่า
ครับ
ครับผม ส่วนผสมก็จะมีปูน ทรายแล้วก็น้ำครับ แล้วก็ส่วนผสม ส่วนผสม ส่วนผสมก็ ตอนนี้กำลัง test หากำลังของมอร์ตาร์ครับ อันนี้คือคือคือเครื่อง test มอร์ตาร์นะครับ ตัวนี้จะสามารถดึงเหล็กได้ แล้วก็รับกำลังดึงและกำลังอัดได้ครับผม อันนี้คือ เดี๋ยวเรามาทางนี้ครับ อันนี้คือการใส่อะไรครับเนี่ย
อ๋อการใส่เอ่อ เอ่อ ลูกมอร์ตาร์ครับกับหัวกดครับผม
ลูกมอร์ตาร์กับหัวกดครับผม
ครับ
โอเค
โอ้หนังสือจำได้ที่ลองเมาเลย
โอเคครับ
หรือชอบกินเมานะ
อันนี้ อันนี้ ทดสอบกี่กี่ลูกครับ
อ๋อ อันนี้ทดสอบ เอ่ออายุละสามลูกครับ
อายุละสามลูก อายุหนึ่งประมาณกี่วัน
ก็จะมี เจ็ดยี่สิบแปดแล้วก็เก้าสิบวันครับ
โอเคครับ
คุยคุย
ยี่สิบแปดได้เก้าสิบวัน
คุยคุยช่วงหนึ่ง
อันนี้ อันนี้ อันนี้กี่วันครับอายุ
อันนี้เจ็ดวันครับ
อันนี้เจ็ดวันนะครับ
อายุบ่มเจ็ดวันครับ
กล้ากับหัว ผมคุยคล้ายๆผมมาทำครับผมเป็นคนทำเอง
ครับผม กำลังสูงสุดที่เคยได้เท่าไหร่ครับ
คุยไปเรื่อยๆก็ได้
กำลังสูงสุดนะครับ
คุยหลายสาย เขามีจนเขามีหัว
จำได้ไหม
โอเคครับ อ่าครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง อ่า ดูค่า ค่าของไอ้มอเตอร์นะครับ
ครับผม
เอา เอา
กำลังเริ่มครับ
กำลังเริ่มครับผม เครื่องกำลังอัด ประมาณกี่นาทีครับ ไอ้เครื่องมันจะถึงจะถึงจุดสูงสุดของมันครับ เราเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าถึงจุดสูงสุดของมัน
อ๋อ ตัวนี้ตั้งให้ หนึ่ง หนึ่งมิล
หนึ่งมิล
ต่อต่อหนึ่งนาทีครับ ให้มัน กดลงไปเรื่อย
หนึ่งมิลนี้ดูจากไหนครับ
ๆ ก็ตรงนี้ครับหนึ่งมิลครับหนึ่งนาที
อ๋อหนึ่งมิล หนึ่งมิล หนึ่งมิล
ถ้าถ้ามันถึงจุดสูงสุดแล้วมันก็จะ stop เองมัน
อ๋อ
มันมีระบบ safety ของมันอยู่ครับ
ครับผม
ครับ ปลอดภัย
ครับ
ครับผม
อันนี้คือ พี่ก็บอกว่าถ้าถ้าเครื่องมันไปถึงจุดสูงสุด ถ้ามันถึงจุดสูงสุดแล้วเครื่องมันจะตัดเองนะครับ อันนี้ก็
เพราะเพราะเราตั้งว่า stop while destroy แปลว่า
ครับ
stop เมื่อ ลูกปูนถูกทำลายครับ
เนี่ย stop วีวาย
ครับ
stop นะครับ
ครับ
โอเคครับ อันนี้เป็นค่าหน่วยเป็นอะไรครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้แหละครับ
ครับ
เป็น ตัวนี้มันจับแรง อันนี้ไม่ใช่แรงจริงครับ อันนี้เป็นแรงสมมุติ
อ่า
อันนี้คือแรงจริงตัวนี้จะขึ้นดูระยะขึ้นเป็นมิล
อืม ครับ อ๋อ
ครับนี่ครับกำลังจะตกแล้วครับ
กำลังจะตกถ้าตกคือกำลังมันลดลงใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้คือค่า ค่าที่จุดสูงสุดคือค่ากำลังมันมันขึ้นสูงสุด
ครับมันจะ stop ตรงนี้เราก็ดูค่า
อ๋อครับ
แล้วก็ไปคำนวณในโปรแกรม
ครับ
Excel อีกทีหนึ่ง
เริ่มแล้ว
โอเคครับเราจะมาดูคอนกรีตครับ นี่มันถือถ้ามันแตกครับ
ครับ stop แล้วครับ
โอเคครับ stop แล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าการแตกร้าวของคอนกรีตมันจะ แตกตามรูปมันไหมครับเดี๋ยวดูครับ มันอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
ร้อยเจ็ดจุดหนึ่งแปดครับ
ร้อยเจ็ดจุดหนึ่งแปดครับคือค่าตัวนี้ครับ ค่าจุดสูงสุดของมันครับคือกำลังสูงสุดของมันใช่ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคครับ กำลัง maximum
ครับผม max คือสูงสุด
max สูงสุดครับโอเคครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูคอนกรีตนะครับ ยังไงครับคอนกรีต
ร้อยเจ็ดจุดหนึ่งแปด
นี่ครับคอนกรีต มันเป็นยังไงครับอธิบายหน่อยครับ
ก็เป็นการแตกแบบปกติครับ
การแตกไปปกติคือปกติไม่ปกติดูจากยังไงครับ
ครับผม ก็ถ้าเกิด แตกแบบปกติก็คือ ลูกปูนของเราจะ มีการแตกแบบเป็นรูปนาฬิกาทรายครับผม
อ๋อครับ นี่ครับข้างๆท่านดูข้างมันจะเป็นเหมือนนาฬิกาทรายครับ
ครับผม ครับ
มาหากูให้เลย
คือ
ก็ก้อนนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ
ไหน
ใช้ได้
ครับ
ถ้าถ้าสมมติว่ามันแตกไม่เป็นนาฬิกาทรายเรา ก้อนนี้เราก็เอาเอาทิ้งเลยครับหรือว่ายังไง
อ๋อ ค่าทดสอบที่ เราได้เราก็จะไม่นำมาใช้นะครับ
อันนี้
อ๋อ
ครับผม
เราคือเราก็ทำหลายลูกอยู่เอาไว้ค่าเป็นค่าเฉลี่ย
ครับ
อ๋อโอเคครับผม
โอเคครับ
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับคือ การ หากำลังอัดมอร์ต้านะครับ เดี๋ยวถามอีกนิดนึงครับ กำลังอัดมอร์ต้านี้เอาไปใช้ประโยชน์อะไรครับ
อ๋อ อันนี้ เอ่อ เอาไว้ไปใช้เอ่อในงานที่แบบว่า เอ่อ โปะโปะหน้าเอ่อคอนกรีตนะครับ โครงสร้างคอนกรีตนะครับผม
หัวหน้าคอนกรีตหมายถึงมาสาบเหมือนสาบไหมครับ
ครับผม เอาไป ฉาบครับผม
อืม โอเค
ตัดตัดตัดออกก็ได้เลยอันนี้
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ตัดตัดออกก็ได้ค่อยค่อยยังค่อยอ่านมายังบ่นั่นปานใด
คือข้อมูลยัง มันก็ ข้อมูลก็ยังไม่ได้ชัดเจนครับก็ คือกำลังอัดมอร์ต้าก็ใช้ได้หลายรูปแบบนะครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลดีๆแล้วจะฝาก อี พี หน้านะครับผม ขอบคุณมากครับ